กราบสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทูเกมก็อยู่กับผมนะ เกมใหม่ล่าสุดนะงาน ReStore นอกเนาะ จัดทีมต่อสู้นะผมผสมผสานการเดินตารางนะ ก่อนไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนำร้านท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมและ store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมนะฮะดูที่เว็บไซต์หลักเราได้ก็ตอนนี้ นะซัมเมอร์วอสกายน่าก็มีแพ็คนะฮะ collab นะฮะเติมกับร้าน เราได้นะครับผมก็ไปเติมได้นะแล้วก็ ไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์นะฮะตามนี้เลยนะฮะ แบ็คโคเวอร์ตู้ใหม่นะแอสตาล่างมืดนะไลน์แอด เว็บไซต์นะฮะ เฟซบุ๊กตอนนี้นะครับผมมีเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves Senselo นะฮะคาบาวนะฮะ พับ จี Free Fire อาร์ วี โปรโมชั่นทุกวันนะฮะและนรกนะฮะมีโปรโมชั่นทุกวันเช่นกันนะครับผม เดี๋ยวนะผมหาแรกนรกก่อน ไปไหนวะ <laughs> และลอรีเบิร์ดของเราเนี่ย นี่ครับเจอแล้วนะ ใครเติมนะยิ่งเติมยิ่งถูกนะแล้วก็อีกเยอะแยะมากมายไปดูที่เพจของเราได้เลยนะฮะแล้วก็เว็บไซต์หลักจะมีแอดมินบริการจะเติมแพ็คไหนลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมครับเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องวอทอัพนะไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผม อ่ะมาดูเกมนี้นะครับผมน่าสนใจมากนะครับผมเมื่อวานมันปิดปรับปรุงเซิร์ฟนะครับผมก็เลยไม่ได้ ไม่ได้ลงคลิปนะแล้วก็เมื่อวานมีปัญหาเรื่องเน็ตด้วยนะ เน็ตดับไปนานมากเลยครับผม ก็เลยไม่ได้ stream ตอนค่ำเลยนะ เซ็งเลยนะสามก๊ก ช้าไปอีกหนึ่งวันฮะ หลายเกมเลยครับเกมรวมอนิเมะผมก็ยังไม่ได้ เปิดระบบเลยนะ เวลาเน็ตมันมีปัญหานี่ก็เสียโอกาสไปเยอะเลยนะเนาะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลองหลังจากทำคลิปนี้ก็ลุยกันยับยับเลยนะ ส่วนเกมนี้ใครจะเล่นก็ไปโหลดได้ได้นะฮะใต้คลิปนะไม่ยาก ถึงจะเป็นภาษาญี่ปุ่นก็ไม่ได้ง่ายนะเอ้ยไม่ได้ยากนะเพราะว่าเป็นเกมจัดทีมต่อสู้ก็ไม่ได้ พิสดารอะไรมากมายเท่ากับ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะ ถ้า เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ไม่มีภาษาไทยไม่มีภาษาอังกฤษมันก็ลำบากหน่อยตรงเรื่องต้องมานั่งแปล item ว่าไอ้นี้นี้มันใช้อะไรได้บ้างเนาะเดาก็จะเดาลำบากหน่อยนอกจาก คนที่ได้ประจำอ่ะบ่อยๆก็จะชินนะเหมือนผมอ่ะเล่น turn-based บ่อยๆมากๆนะ แต่ turn-based นี่ไม่ต้องอะไรมากมายครับ มาเหอะระบบไหนก็ ขอให้แบบไม่พิสดารมากรู้หมดแหละเนาะ เนี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับ start wave แรกนะ artwork ภาพสวยๆอย่างนี้เลยลายเส้นการ์ตูนนะ ตัวละครสวยนะตอนลงแต่ฉากนี่คือธรรมดามาก ฉากแบบว่าในฉากต่อสู้นะบรรยากาศมันจะแบบเดี๋ยวท่านก็ได้จะเห็นเนาะ เออ มันจะ ทื่อๆ แบบ แต่ดูจะรู้เองนะฮะแต่ว่าตัวละครสวย skill สวยนะฮะ ประมาณมันก็จะสอนว่าให้วิธีไปเอากล่องเลยตรงนี้เดินยังไงนะฮะก่อนจะไปเดินกล่องก็ อ่าเว้น ตำแหน่งต่อสู้ไปนะมันจะมีช่องต่อสู้ใช่ไหม แต่บางทีมันเดินปุ๊บมันเว้นไม่ได้ก็ต้องไปนะผมนี้ อย่างกล่องเนี้ย มันเดินไม่ได้ใช่ไหม นี่ตรงนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหม ก็ต้องโดนตรงนี้ก่อน นี่กว่าจะไปก็ต้องเจอศัตรูก่อนนะ อ้าวข้ามได้วะ เหยียบกล่องเลยได้ไหมได้ครับ ก็แล้วแต่อารมณ์อ่ะ เดินไปอาจจะ แทรกศัตรูมาเลยก็ได้ประมาณนั้นเลยครับ นี่เราก็ จะไปเอากล่องฝั่งนู้นแล้วก็ตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ได้ได้แค่นี้ ได้แค่นี้ก็ลงตรงนี้ก่อนก็ได้ไม่อยากสู้ถูกไหม อ่า นอกจากจะเดินจนมันบังคับ ไม่มีทางเดินนะครับผม มาแล้ว นี่ฮะเดินจนกว่าศัตรูจะโผล่มาอัตโนมัติครับไม่ยาก เหมือนสมัยก่อน Final Fantasy ก็เดินตามแผนที่อย่างเงี้ยเนาะนี่ฮะฉากมันจะธรรมดาไปหน่อยเห็นไหม ไม่มีเงาไม่มีแสงเอ่อมีขยับแต่ว่าฉากมันแบบ เหมือนเพวันเห็นไหมดูดิ สี่เหลี่ยมเกินไปแต่ตัวละครน่ะสวยนะ ก็เป็น turn-based จริงๆเลยครับนี่เลือกต่อสู้ จะใช้ skill อะไรได้หมดนะ อ่า turn-based ผสมเดินตารางนะ อันนี้ชาร์จไปก่อน นี่ถ้าอันไหนชนะธาตุ ก็จะเป็นสีเขียวๆอันนี้ <laughs> ถ้าไม่ตายแม่งตีเทนนิสไม่อย่างฮาไปเยี่ยงเนี่ยผม ใช้ลูกเสิร์ฟเทนนิส ความเร็วและความแรงเป็นท่าไม่ตายของตัวนี้ นี่ strong โดนแรงขึ้นหรือเปล่า ผมไม่รู้นะน่าจะน่าจะสีฟ้านะดีกว่า ถ้าสีแดงศัตรูมันจะแข็งแกร่งฟันไม่ค่อยเข้าเดาเอานะ นี่ตีธรรมดาผม ไปเยี่ยง สตรองไปว่าแรงนะ ก็ไม่แน่สีแดงอาจจะเข้าก็ได้ อันนี้ก็เป็นตัวแจกเริ่มต้นนะในการจัดทีม นะบรรยากาศโอเคนะครับผม ใครชอบแนวอนิเมะ artwork แบบนี้ ไม่ควรพลาดนะภาพสวยมาก ไปถึงนู่นเลยครับเดินไป กดติ๊กถูกนะ ก็จะมีศัตรูนะกล่องก็สำคัญนะเป็นอาวุธอะไรเงี้ย เก็บตามฉาก บอสก็ยืนรอเราอยู่แล้วนะ ดูดู step นักร้อง <laughs> นะ แต่ฉากแม่งอุบาทมากนะแต่ว่าเดี๋ยวก็ค่อยดูแล้วกันนะว่าฉาก จะเป็นยังไงในอนาคต มีเปลี่ยนฉากอุ้ยอันนี้ปล่อยมังกรฮะ โคตรเท่ อ๋อ สตอมแปลว่าตีเข้าแรงนะ ถ้าสีฟ้าธรรมดาแสดงว่าไม่แรง นี่อันนี้ดาบซามูไรโคตรเท่ เดี๋ยวให้มันเต้นไปก่อนนะ เชงได้นะเนี่ย เปลี่ยนตัวได้ นี่ เปลี่ยนอย่างนี้ เชงมาตีเลยวะ <laughs> สลับ สลับมาตีตัวเราเองเหรอ เออ ไม่แน่นะ ประมาณว่า buff ให้ทีมเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย เปลี่ยนสลับ buff อะไรเงี้ย สมมติ โจมตีศัตรู แต่ว่าถ้าท่านี้ เปลี่ยนมาของเราเป็นฮิวเราอะไรเงี้ยก็มีนะ ประมาณนี้นะ ผมน่าสนใจมากเกมนี้ คนเล่นเยอะนะญี่ปุ่นน่ะ เออ แต่คนไทยไม่รู้ว่าจะเล่นสโตนนอกยังไง ก็ quest อยู่ซ้ายมือ มันจะมีบอกวิธีว่า เอ้ย สามดาวยังไงนะฮะ แต่ละด่าน แล้วก็แปลๆเอานะ ก่อนจะเจอหัวหน้านะ เลือกช่องเดินได้ตะกี้จะเจอศัตรูแบบไหน ตัวนี้เท่นะ ตัวดาบซามูไรหัวฟ้า เดี๋ยวผมลองเชงนี่ก่อน คืออะไรวะ อ๋อ buff ก็คือว่าสลับ คือแบบเปลี่ยนเนี่ย เปลี่ยน turn ให้ตัวอื่น แต่ว่ามันจะมี buff ของมันด้วยนะ เออ เพื่อรอ ulti อะไรเงี้ยเหมือนไอ้เนี้ยเห็นไหม buff บึ๊บนะ เออ รอรอ แล้วก็ให้ตัวอื่นจัดการไปนะ อันนี้โดนหมดเลยนะผมนี่ โดน ชนะท่าเต็มๆ ชาร์จรอนะฮะ อันนี้ท่านี้ชาร์จรอนะฮะ อันนี้ก็เหมือนกัน นี่รอ รอตัวดาบซามูไรนะฮะ ปล่อยให้ศัตรูตีไปเลยนะครับ เพราะว่าเป็น turn ของมัน อ่า อันนี้ก็ชาร์จรอเหมือนกันเช่นกัน ส่วนใหญ่ถ้าไม่ตายแรงๆมันจะชาร์จรอเล่นต่อไปเนาะ อันนี้ก็ อ่า เธอเชง อ่า สลับนะ เปลี่ยน turn นะ buff นี่ไปแล้วครับผม ไปแบบอัตโนมัติเลยครับ จะใช้เองนะครับ นี่ฮะ ถ้าไม่ตายครับผม โคตรเท่นะฮะ อันนี้สวยจริง อืม ถึงเวลามันจะใช้เองไหมตัวผู้ชายด้วยเหมือนกัน นักร้องนักร้องนะฮะ skill เปิดแล้ว เฮ้ยกระแลมกันนี่ อันนี้ครับ ตัวผู้ชายนะโคตรเท่ โอ้มันแจกตัวดีเลยนะ นี่ฮะโคตรเท่ภาพสวยนะ แต่ฉาก โอ้โห เสียเรื่องฉาก แต่ว่าถ้าไม่คิดอะไรฉากก็คือฉากธรรมดาเนาะ มันก็เป็นแค่ฉาก ขอให้ตัวละครสวย ระบบดีมันก็โอเคแล้วนะ อย่างเงี้ย เราก็มาถึง ของแท้นะฮะตัวนี้ บอสของแท้ ก็จะจบด่านนี้ได้นะครับ จะสามดาวไม่สามดาวอยู่ที่ quest ซ้ายมือด้วยนะครับ นี่ตอนนี้ก็มี auto แล้ว อ่าแล้วคูณสอง นะ นี่ปิด skill กับเปิด skill ตรงนี้นะครับผม แพ้ท่าชนะท่าก็ซ้ายมือบนเนี่ยตามนี้เลย ก็เป็นอีกหนึ่งงานดีครับ store นอกเนี่ยกระแสนิยมมากเนี่ยเปิดปุ๊บคนโหลด ต้องปิดปรับปรุงไปเมื่อวานเนี่ยผมเลยไม่ได้ลงคลิปก็ดีด้วยแหละเน็ตผมไม่ดีด้วยเมื่อวานนี้นะก็ได้โอกาสลงวันนี้ก็ใครเห็นก็ออกไปเล่นดูได้นะ ยังไงก็ขอให้สนุกกับเกมนี้นะครับสำหรับชาว turn-based เล่นไม่ยากภาพสวยนะฮะมีเอกลักษณ์นะของภาพสวยแล้วก็ลายเส้น นะยังไงเจอกันใหม่ สวัสดีจ้า